นะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของการตัดโลหะด้วยแก๊สนะครับ ก็หลังจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราเรียนในเรื่องของ การแล่นประสานนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นในเรื่องของการตัดโลหะด้วยแก๊สเนื่องจาก มันอยู่ในกระบวนกรรมวิธีการแบบกระบวนการเดียวกันเกือบหมดเลยนะครับ ของที่ต่อจากการเชื่อมแก๊สนะครับ ที่ได้ทั้ง ที่ใช้ได้ทั้งอุปกรณ์ของเชื่อมแก๊สมันเลยไม่ว่าจะเป็น หัวทอสนะครับ หรือว่าเป็นถังแก๊สหรือว่าเป็นสายเชื่อม สายแก๊สอะไรพวกนี้นะครับ ก็คืออยู่ในกรรมวิธีเดียวกันเลย ผมเลยสอนมาต่อๆกันเลยนะครับ หลังจาก การ แล่นประสานนะครับการตัดโลหะด้วยแก๊ส เขาบอกการตัดโลหะด้วยแก๊สนะครับเป็นกระบวนการที่อาศัยเปลวไฟจากหัวตัดนะครับ ซึ่งเกิดจากผสมกันระหว่างออกซิเจนกับแก๊สเชื้อเพลิงนะครับด้วยเปลวนิวตรัล นะครับ การตัดโลหะด้วยแก๊สครับ ถ้าเราเจอที่เราเคยเจอตามวิทยาลัยนะครับ ก็จะมีแบบทั้งแบบอัตโนมัติ แล้วก็แบบตัดด้วยมือนะครับ ซึ่งแบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือ เราเป็นคนกำหนดเองนะครับ ว่าเราจะไปวางแนวไหนนะครับ สมมติผมอยากตัดแนวนี้ แป๊บนึงนะ สมมตินี่ชิ้นงาน ผมอยากตัดแนวนี้ นะครับ ตัดด้วยมือก็ทำได้ครับ ตัดด้วยมือก็คือตัดตามแนวเลย ก็ค่อยๆตัดค่อยๆตัดค่อยๆตัดไปนะครับ ทีนี้ถ้าอัตโนมัติก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเราเริ่ม mark ที่ตำแหน่งจุดไหน สมมติผมเริ่ม mark ที่ตำแหน่งจุดแรกนี้ปุ๊บ พอจะเชื่อมนะครับไอ้ขอไปพอจะตัดนะครับ ผมก็ mark ไปแล้วผมก็ เดินผมก็ปล่อยให้มันทำการตัดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะตัดออกมาเป็นจนถึงอันนี้ ก็เป็นวิธีการแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง เราจะได้ไม่ต้องเข้าไปยุ่งครับ แล้วเหมือนที่บอกนะครับ การตัดด้วยแก๊สเนี่ย คือมันเป็นการผสมระหว่างออกซิเจนกับแก๊สเชื้อเพลิงถูกไหมครับ โดยที่ใช้เปลวไฟนิวตรัลนะครับ เป็นตัวเผางานนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือวิธีการตัดโลหะด้วยแก๊สเดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ เขาบอกการนำไปใช้นะครับ การตัดโลหะด้วยแก๊สครับ มีมากมายเขาบอกหลายวิธีเลยและวิธีการตัดโลหะด้วยแก๊สเป็นอีกวิธีหนึ่งที่นิยมใช้กันมากนะครับ อย่างแพร่หลาย เนื่องจากนะครับ มันประหยัดนะครับ แล้วก็ ตัดได้รวดเร็วกว่าตัว เครื่องตัดไอ้ที่เป็นแบบเป็นเลื่อยสายพานครับ ประมาณนี้ นะครับ แต่เขาบอกว่ามันไม่ควรใช้กับวัสดุบางประเภทนะครับ เพราะว่าจะมีผลกระทบนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของความร้อนที่ใช้ในการตัดนะครับ และการตัดโลหะด้วยแก๊สครับ จะตัดได้ดีเฉพาะโลหะที่เป็นเหล็กเหนียว หรือว่าเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำเท่านั้นครับ ข้อดีนะครับ ก็คือตัดได้เร็วกว่าวิธีทางกล วิธีทางกลก็คือ ไอการตัดไอด้วยเลื่อยเนี่ยครับเขาเรียกว่าวิธีทางกล เขาบอกว่าตัดชิ้นงานได้มีรูปร่างซับซ้อนได้ดีกว่าชิ้นวิธีทางกลหมายความว่า ไอ้วิธีทางกลเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องเลื่อยธรรมดาเนี่ย สมมติอย่างนี้ แล้วเราอยากตัด เราอยากตัดอย่างนี้ ก็คือตัดได้แค่อย่างนี้นะครับแต่ถ้าสมมติ ผมอยากตัดอย่างนี้ ผมอยากตัดอย่างนี้นะครับ ก็คือโอกาสที่จะตัดอย่างเงี้ยตัดได้ยากมากกว่านะครับ แต่ถ้าสมมุติเป็น ตัดโลหะด้วยแก๊สเนี่ยสามารถทำได้เลยเพราะว่าตัวหัวนะครับมันอยู่ที่การควบคุมมือของมือเรานะครับเหมือนการเชื่อมเลยแต่เปลี่ยนแค่เชื่อมนะครับเป็นการตัดนะครับก็คือตามนี้เลยก็คือตัดตามสามารถตัดตามนี้ได้เลยนะครับเขาบอกว่าสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายน้อยกว่าวิธีทางกล นะครับแล้วก็อุปกรณ์หัวตัดแก๊สมีเครื่องมือราคาต่ำกว่าเครื่องมือชนิดอื่น ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือข้อดีนะครับ เรามาดูข้อจำกัดเขาบอกความเที่ยงตรงน้อยกว่าวิธีทางกลนะครับหมายความว่า มันจะแม่นยำไม่แม่นยำนะครับจะน้อย จะเป็นไปได้ยากกว่าวิธีทางกลเนื่องจากนะครับ เราเป็นคนกำหนดเองถูกไหม มือเรานะครับไม่สามารถตรงเที่ยงตรงได้เท่ากับตัวของ ตัวเครื่องเลื่อยนะครับอันนี้ก็เป็นความจริงที่เราทั่วไปอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่า ใช้ตัดเหล็กกล้าหรือว่าเหล็กหล่อเท่านั้นอันนี้ ถ้าสมมติย้อนกลับไปเมื่อกี้นะครับก็เหมือนกันเลย นะครับอันนี้3เขาบอกว่าเปลวไฟหรือว่าขี้ นะครับจะถูกเป่าไล่ออกจากรอยตัดอาจทำให้บุคคลอื่นอันตรายก็หมายความว่าเนี่ยมันจะมีเศษหรือว่าสะเก็ดเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งที่พบเจอเลยก็คือพอเวลาตัดไปแล้วนะครับ ตัวข้างๆมันจะมีเหมือนจะมี เศษหรือว่าน้ำโลหะเนี่ยครับไหลย้อยตลอดนะครับซึ่งพอเราตัดไปแล้วอ่ะเราก็ยังต้องไปทำการเจียอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีเนี่ยหัวตัดนะครับ นี่ เดี๋ยวจะแบ่งแยกอุปกรณ์ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นหัวนะครับที่ แก๊สจะออกมานะครับ อารมณ์ก็เหมือนกับตัวเชื่อมแก๊สเลยนะครับก็จะมีภายในก็จะมีพวกนัสเซิลนะครับมีหัวที่เป็นทองแดงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวล็อกนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนกับตัวเชื่อมแก๊สเลย นะครับแล้วก็ อันนี้คือตัวปุ่มกดให้ตัวแก๊สออกมานะครับก็คือกดค้างไว้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะว่าให้แก๊สออกมานะครับ ไว้ตัดแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันเลย ก็คือ ปรับเปลวไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือแบ่งแยกประมาณนี้ ก็มีวาล์วเปิดปิดอันนี้ก็คือเป็นวาล์วเปิดปิดนะครับ ต่อมาก็คือการตัดด้วยเครื่อง การตัดด้วยเครื่องก็คือเป็นอัตโนมัติแล้ว นะครับ เขาบอกว่าชุดในเครื่องเนี่ยมันจะเป็นเครื่องตัดแก๊สจะพาชุดหัวตัดแก๊สเคลื่อนที่นะครับด้วยการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์หรือว่ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับสามารถตัดตามรูปร่างต่างๆได้ตามความต้องการแต่ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับลักษณะของการตัดอันนี้ก็คือการตัดแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีการประกอบติดตั้งอุปกรณ์โลหะด้วยแก๊สนะครับ ก็คือหลักๆเหมือนกับตัวเชื่อมแก๊สเลยนะครับ ก็คือมีถังนะครับ2ถัง นะครับแล้วก็พอเราเปิดถัง เรามีถังครับแล้วก็ทำการเปิดวาล์วที่ถังครับเหมือนเดิม นะครับพอเปิดวาล์วที่ถังเสร็จแล้วเราก็มาเปิดวาล์วที่ตัวหัว นะครับหัวทอสเนี่ยนะครับพอเปิดวาล์วที่ปรับ เปิดวาล์วที่หัวทอสเสร็จแล้วก็ปรับความดันเรียบร้อยนะครับจากนั้นค่อยทำการเปิดทำการจุดไฟนะครับ แล้วก็ให้แก๊สออกมาแล้วก็ค่อยทำการตัดนะครับอันนี้ก็เหมือนกับลักษณะของเชื่อมแก๊สเลย อันนี้ก็เป็น ตารางนะครับว่า ถ้าชิ้นงานหนาประมาณนี้นะครับควรใช้ความดันของแก๊สออกซิเจนและก็อะซิทิลีนที่เท่าไหร่นะครับ อย่างสมมติหนา2นิ้วผมก็ใช้ไอ้ก้อย สมมติหนา เนี่ยเหมือนที่บอกหนา2นิ้วใช้35ถึง40นะครับความดัน35ปอนด์ถึง40ปอนด์ ถ้าหนา3/4นะครับหนาน้อยลงไปอีกก็ได้ใช้อยู่ในช่วงนี้ก็คือ30ถึง40ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับประมาณนี้อันนี้คือตารางนะครับ ว่าหนาเท่านี้ควรใช้ความดันที่เท่าไหร่ เทคนิคของมันนะครับเขาบอกปริมาณนะครับ อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะทำการตัดนะครับก็คือควรทำการ preheat หรือว่าอุ่นชิ้นงานนะครับ ก็คือ ขออภัยครับก็คือ เปิดทำการหลอมหรือว่าไม่ให้ทำการหลอมคือเหมือนกับว่าทำให้ชิ้นงานนะครับ แดงนะครับหรือว่าชิ้นงานร้อนทั้งชิ้นนะครับอันนี้คือความหมายของ preheat นะก็คือเปิดแก๊สหรือว่า เปิดไฟเนี่ยไล่ชั้นหน้าชิ้นงานเลยครับทำให้มันอุ่นครับพอทีนี้พอมัน อุ่นแล้วเนี่ยมันจะสามารถเชื่อมขออภัยครับจะสามารถตัดได้ง่ายกว่าตอนที่เรายังไม่ทำการอุ่นนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นมุมแล้วก็ระยะห่างครับ สำคัญเลยก็คือแรงนะครับ แล้วก็ความเร็วในการตัดต้องสม่ำเสมอ นะครับถ้าไม่สม่ำเสมอตัวขอบนะครับหรือว่าตัว ไอ้ที่เราตัดไปมันจะย้วยขอไปมันจะเป็นเหมือนกับหินงอกหินย้อยเนี่ยไหลติดตลอดทั้งแนวนะครับบางทีพอเปิดไฟแรงเกินไปนะครับจะทำให้ตรงนั้นอ่ะมันกัดแหว่งลงไปนะครับเหมือนกับสมมติชิ้นงานเนี่ย สมมติชิ้นงานถูกตัดอย่างนี้นะ ตอนที่ตัดไป เดี๋ยว เนี่ยนะครับพอสมมติมันปรับไฟแรงเกินไปนะครับจังหวะนี้มันก็จะ เนี่ยมันก็คืออย่างนี้คือตอนแรกก็ยังตรงอยู่แต่ทีเนี้ยพอแรงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะกัดแหว่งเข้าไปเรื่อยๆแหว่งเข้าไปเรื่อยๆมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับ ประมาณนี้ เหมือนกันนะครับหัวตรงหัวตัดเนี่ย ก็ควรทำความสะอาดด้วยไอ้ tip cleaner นะครับเหมือนกับตัวหัวเชื่อมแก๊สเลยเพราะว่าพอเวลาเราเปิดไฟเข้าไปมันจะมีสะเก็ดหรือว่า spatter เนี่ยไหลเข้าไปติดบริเวณหัวนะครับทำให้มันตัวแก๊สออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับทำให้ส่งผลต่อตัวชิ้นงานด้วยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของรอยตัดที่ไม่ดีทั้งนั้นนะครับเห็นไหมมันก็จะกัดแหว่งเข้าไป อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็เป็นแบบนี้เลย นี่ แล้วมาเรียบตอนนี้นะครับเห็นไหม ครับอันนี้ก็คือลักษณะของ แบบที่ไม่ดี เนี่ยอันนี้ยิ่งไม่ดีเลยครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็หมดแล้วสำหรับการเชื่อมแก๊สไอ้ตัดโลหะด้วยแก๊สเดี๋ยวผมเปิดคลิปวิดีโอให้ดู นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราดูนะมันเหมือนกับตัวนี่เลยตัวเชื่อมแก๊สเลยเห็นไหมมีปรับออกซิเจนแล้วก็อะซิทิลีนเหมือนกันเลย นะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะปรับเปลวไฟให้มันเข้านะครับ นี่เขาก็ทำการวัดนะครับว่าเขาอยากตัดที่ตรงไหน นะครับ เนี่ยเขาก็ปรับไฟแล้วก็เตรียมตัดแล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยพอตัดแล้วมันจะเป็นแบบ เป็นเหมือนอะไรย้อยลงมานะครับ ก็ต้องไปทำการเจียอยู่ดีนะครับ
ที่ รอฟังท่อนแรปเมื่อกี้ กูปวดนานแล้ว
ขาดออกจากกันแล้วเห็นไหมครับ นี่นะเขาก็ทำการอุ่นตรงที่ก่อนที่จะเชื่อมเห็นไหมไอ้ก่อนที่จะตัดเนี่ยเขาจะทำการไล่ให้มันร้อนนะครับ จะได้ตัดง่ายๆครับ ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดโลหะด้วยแก๊สนะครับ มีใครเข้ามา